อ่าสวัสดีครับ มื้อนี้ วันที่หนึ่งนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ อู่ธีระพลพามา ชมรถนะครับของ เอฟ ซี นะครับ ที่ เสร็จแล้วครับ <coughs> ก็รอเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็จะได้ส่งนะครับ พอกันกันยามมื้อเช้าครับบรรยากาศดีๆครับ ไปชมรอบคันนะครับ ก็สไตล์แบบท่อเงียบๆนะครับบ่ลั่นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง Toyota Mighty X นะครับ เป็นช่วงล่างเดิมนะครับของ Toyota นะครับ กระบะก็จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับกว้างสองเมตรแปดสิบนะครับ รองรับการบรรทุกประมาณ สามถึงสี่ ตันนะครับ ช่วงนี้ก็จะช้าแน่นะครับ เพราะว่า ก็จะเป็น ช่วงล่างเกียร์เดิมๆนะครับของ Toyota Mighty X นะครับ ผมมีสโลนะครับแล้วก็เป็นเครื่องของ ตัวเดนบูคันสี่แรงนะครับ ลูกค้าไหนที่มองหารถไปใช้งานก็ ลองโทรมาคุยสอบถามได้นะครับตั้งอู่ธีระพลนะครับ ตั้งเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก หก สาม ห้า หนึ่งนะครับ อยู่จังหวัดอุบลนะครับอยู่อำเภอหนองคุณนะครับ ตำบลขี้เหล็กนะครับบ้านโนนไทรแบงครับหมู่สิบสองนะครับ สนใจรถอีแตนไปใช้งานก็สอบถามได้นะครับ จัดตามงบ หรือเอาตามสเปคทางอูนะครับ คันนี้ก็จะเป็นจัดตามงบนะครับคันนี้งบบ่หลายนะครับ ราคาถูกแต่ว่าได้คุณภาพนะครับ เน้นคุณภาพนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็รอเก็บสีนิดหน่อยนะครับ ก็ยังเหลือนะครับช่วงล่างก็ยังเหลือนะครับ สนใจรถอีแตนก็ มาจำจองคิวงานก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานก็ จะต่อเนื่องนะครับ หลังกุมภาไปก็จะว่างนะครับ คันนี้เป็นคิวสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ เป็นของลูกค้ามัดจำไว้แล้วนะครับคันนี้ เป็นช่วงล่าง ใหม่ๆสดๆนะครับ ช่วงล่างใสๆนะครับคันนี้ พร้อมที่จะรองรับบรรทุกได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตันนะครับสบายนะครับ ในประสบการณ์จริงที่ใส่มานะครับ สี่ห้า ตันนี่สบายนะครับช่วงล่างรุ่นนี้นะครับ สนใจรถอีแตนไปใช้งานก็โทรมาคุยสอบถามได้นะครับทางอูนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก หก สาม ห้า หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามทางช่อง YouTube ของอูธีระพลแล้วก็ Facebook นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องนะครับ สวัสดีครับ